สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News โภคิน หญิงหน่อย นำทีมไทยสร้างไทย ฟังปัญหาประมง ระบุ เดือดร้อนยาวนานยังไร้ทางออก คุณหญิงสุดารัตน์ เกยุราพันธุ์ ประธานพรรคไทยสร้างไทย นายโภคิน พลกุล ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์ขับเคลื่อนประเทศ พร้อมทีมไทยสร้างไทย ร่วมประชุมเพื่อรับฟังปัญหาจากพี่น้องชาวประมง โดยกลุ่มประมงไทยรายวัน เข้าสะท้อนปัญหาการทำประมง พร้อมยื่นหนังสือเพื่อให้พรรคไทยสร้างไทยช่วยผลักดัน แก้ไขปัญหาและความเดือดร้อน ที่ยังไม่ได้รับการแก้ไขอย่างจริงจังมาอย่างยาวนาน ตัวแทนกลุ่มประมงไทยรายวัน เห็นว่ากฎหมายเกี่ยวกับประมงปัจจุบัน ซึ่งต้องสัมพันธ์กับกฎหมายระหว่างประเทศว่าด้วยทะเล บังคับใช้กับเรือประมงน้ำลึกขนาดใหญ่ เรือพาณิชย์ ที่สามารถเดินทางข้ามน่านน้ำระหว่างประเทศได้ จะต้องไม่นำมาบังคับใช้กับเรือประมงพื้นบ้าน ซึ่งเป็นเรือประมงขนาดเล็กมาก และทำประมงอยู่ใกล้แนวชายฝั่ง จึงเห็นว่าวิธีการทำประมงทั้งสองแบบมีความแตกต่างกัน แม้แต่เรือประมงพาณิชย์ก็มีปัญหาเช่นกัน รัฐต้องไม่นำกฎหมายมาบังคับใช้แบบเดียวกัน กลุ่มประมงไทยรายวันเสนอให้แขวนมาตรา 81 และกฎเกณฑ์อื่น ๆ ที่เกี่ยวข้อง แล้วดำเนินการแก้ปัญหา โดยเห็นว่าสาระสำคัญของกฎหมายมาตราดังกล่าว คือการบังคับให้ติดตั้งระบบติดตามเรือประมง และจัดทำสมุดบันทึกการทำประมง การแจ้งเข้าออกท่าเทียบเรือประมงทุกครั้ง และจัดทำเครื่องหมายประจำเรือประมงตามหลักเกณฑ์และวิธีที่อธิบดีประกาศกำหนด หรือการกลับเข้าเทียบท่า ตามหลักเกณฑ์และระยะเวลาที่อธิบดีประกาศกำหนด เป็นการสร้างภาระสร้างข้อจำกัด และเป็นอุปสรรคในการทำมาหากิน กระทบชาวประมงรายเล็ก ชาวประมงพื้นบ้านเป็นอย่างมาก ซึ่งการแขวนกฎหมายดังกล่าว ไม่เป็นการฝ่าฝืนกฎหมายระหว่างประเทศแต่อย่างใด ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ